สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับ Channel Gingerhair นะครับ วันนี้เรามาดู Blessing ทั้ง หก สายของเอ่อ War Divinity นะครับ ไปดูกันเลย นะครับคอนเทนต์มาค่อนข้างเร็วนะครับ ก็จริงๆผมคาดหวังไว้นะครับ หรือข่าวที่ได้มาตอนแรกเนี่ย Patch Awakening นะครับ หรือว่า Patch หกจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยจะเข้าจริงๆในช่วงปลายกันยาต้นตุลานะครับ แต่ว่า Plarium ทำเวลาได้ดีมากนะครับ มันกำลังจะเข้าแล้วนะครับ เชื่อว่าน่าจะเป็นไม่เกินวันจันทร์อังคารหน้านะครับ หรือดีไม่ดีก็อาจจะวันศุกร์นี้เลย เพราะฉะนั้น เราต้องเร่งมาดู blessing กันแล้วนะ เพราะในอนาคตอันใกล้นะครับ เราจะได้เริ่มเลือกอัพเลือกใช้กันแล้วนะครับสำหรับสายที่ สาม นะครับ Divinity of War นะครับ ปล่อย blessing ออกมาแล้ว หก อันนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ Rare สอง Epic สอง แล้วก็ Legendary สอง มาเริ่มที่ Rare ครับ Flawless Defense นะครับ ซ้ายบนรูปโล่นะครับ แชมเปี้ยนตัวที่มีเอ่อ blessing อันนี้นะครับ จะรับ damage น้อยลงนะครับ จาก hit ของ skill ที่ตีหลายครั้งนะครับ หมายความว่าถ้า skill นั้นตี สี่ ครั้ง ครั้งแรกรับ damage เท่าไหร่ ครั้งที่ สอง สาม และ สี่ ก็จะรับน้อยลงเรื่อยๆนะครับ Damage Reduction เนี่ยจะเพิ่มขึ้นทุก additional hit นะครับ เช่นเดียวกันก็คือ จำนวนฮิตที่เยอะขึ้นก็จะแปรผันตรงนะครับ กับ ความเสียหายที่เราลดทอนได้นะครับ หรือว่าแปรผกผันกับ damage ที่เราโดนนั่นเองนะครับพูดแล้วอาจจะงง สมมติฮิตแรกโดนหมื่นหนึ่งฮิตต่อไปอาจจะโดนแค่ แปดพัน ฮิตที่ สาม อาจจะโดนแค่ หกพัน และฮิตที่ สี่ อาจจะโดนแค่ สี่พัน นะครับ แน่นอนว่าเลเวลที่สูงขึ้นหรือว่า Ascension Awaken ดาวแดงโทษที Awakening ที่สูงขึ้นนะครับ ก็จะลดทอน damage ได้มากขึ้นนะก็ดูเป็น Mastery ทั่วไปนะครับ ที่ใช้ได้กับทุกที่อาจจะเน้นไปในทาง PvE นะครับที่ คนรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าจะไปเจอกับบอสแบบไหนนะอาจจะเป็นบอสที่ตีหลาย ๆ ครั้งนะครับ เราอาจจะพูดถึง Scarab King นะครับ เราอาจจะพูดถึง Christian the Griffon ซึ่งมันตีครั้งเดียวนะ ไม่น่านะ น่าจะเป็น Scarab King นะครับ หรือแม้กระทั่งบอสใหม่อย่าง Twin นะครับ Iron ผมลืมชื่อบอสนะ แต่เดี๋ยว คลิปล่าสุดของ Channel วันนี้นะครับ ก็จะมาอ่านชื่อบอสกันอีกรอบแล้วนะ เพราะ patch มันกำลังจะเข้าแล้วนะครับ โอเค จบไปอันแรกนะ Flawless Defense นะครับ อันที่ สอง Hero Soul ครับผม เพิ่ม damage ที่ทำต่อบอสนะครับ แล้วก็ minion ของบอสหรือว่าลูกน้องของบอสนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าลูกน้องของบอสหรือว่าจำนวนบอสที่เราสู้ด้วยเนี่ยมีกี่ตัวนะครับ ก็ทำ damage เพิ่มขึ้นตามจำนวนศัตรูที่สู้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็แน่นอนครับ Mass PvE อีกแล้วนะครับ ดูแล้วเนี่ยสายนี้จะเป็น Mass PvE ซะเยอะนะครับ หรือว่า Player versus Environment ซะเยอะนะครับ ก็ แน่นอนเราเห็นคอนเทนต์ที่มีประโยชน์มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น dungeon อย่างแมงมุมนะครับ damage เยอะขึ้นก็อาจจะใช้กับตัวอย่าง Cohart Royal Guard นะครับ หรือแม้กระทั่ง ตัวระเบิด เอช พี ระเบิดพิษทั่วๆไปนะครับ ทีนี้ใน Hydra ก็น่าจะใช้ได้ด้วยนะ เพราะว่าจำนวนบอสมันเยอะนะครับ ก็อาจจะเป็น blessing ทั่วไปพื้นฐานเลยที่เราจะใช้สู้กับคอนเทนต์ PvE ที่ศัตรูมีมากกว่า หนึ่ง ตัวนะครับ ตัวต่อไปครับ Chain Breaker ครับ Epic นะครับ ทุกครั้งที่แชมเปี้ยนตัวนี้เข้า turn นะครับ เราจะมีโอกาสที่จะลบ stun Freeze Sleep Provoke Fear to Fear Petrification นะครับ หรือ ในประโยคง่ายๆก็คือ debuff ที่เป็น ซี ซี ทุกชนิดที่ติดนะครับ จะทำงานก็ต่อเมื่อนะครับแชมเปี้ยนติด debuff เหล่านี้อยู่นะครับ มี cooldown สาม turn นะครับ ถ้าอัพเลเวลไปสูงขึ้นนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่แชมเปี้ยนตัวนี้โดนโจมตีโดยศัตรูนะครับ ในขณะที่เราติด ซี ซี อยู่นะครับ เราจะมีโอกาสที่จะเร่งเกจ turn ตัวเองด้วยนะครับ ในระดับดาวแดงที่สูงขึ้น ก็ เป็น blessing ที่เล่นในทุกที่นะครับ ไม่เหมือนกับ PvE อย่างเดียวโดดๆแล้วนะ Chain Breaker นะครับ แรกๆก็มีผลแค่เข้า turn แล้ว cleanse ตัวเอง หลังๆก็คือเข้า turn ได้ง่ายขึ้น ถ้าเราโดนโจมตีระหว่างที่เราติด ซี ซี อยู่ด้วยนะครับ ก็ดูเป็น blessing ที่น่าสนใจใช้งานง่าย ไม่น่าจะมีข้อผูกมัดอะไรมากมายนะ ดูแล้วง่ายกว่าสาย light แล้วก็สาย dark เยอะนะครับ เพราะเงื่อนไขมันค่อนข้างง่ายนะครับ เราไปดูอีก สาม อันนะครับ Commanding Presence Life Harvest แล้วก็ Soul Reap ครับ Commanding Presence ผมพูดไปแล้วนะ เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมพูดถึง ไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วนะ คลิปที่แล้วที่เป็น Life Blessing นะครับ ผมพูดถึง blessing blessing หนึ่งที่เป็นระดับ Legendary นะครับ ที่จะลดออร่าแล้วก็เพิ่มออร่านะครับ ลดออร่าตรงข้าม เพิ่มออร่าทีมตัวเองนะ ว่ามันจะไม่ซ้อนทับกับ Commanding Presence อันที่พูดถึงเนี่ยก็คือ Part สี่นะครับ Intimidating Presence ขวาบนนั่นเองนะ ขวาบนเนี่ย จะไม่ทับนะครับ จะไม่ทับกับ Commanding Presence บนซ้ายตอนนี้นะครับ ก็คือถ้าอัพขวาบนแล้วอันบนซ้ายจะไม่มีประโยชน์ แต่สำหรับตัวที่เป็นตัวละคร Epic อัพ Legendary ไม่ได้นะครับ Intimidating Presence ไม่ได้ Commanding Presence ทำงานแค่การเพิ่มขนาดออร่าของเรานะครับ ไม่ลดออร่าฝั่งตรงข้ามนะใช้ได้ทุกคอนเทนต์นะครับ แต่มันซ้อนทับกับ Intimidating Presence ในทีมหนึ่งมีแค่ตัวเดียวก็พอแล้วนะครับ อันต่อไปครับระดับ Legendary อันแรกของ Divinity of War นะครับ Life Harvest ลด Max เอช พี ของฝั่งตรงข้าม เมื่อไรก็ตามที่ฝั่งตรงข้ามได้รับการชุบชีวิตนะครับ อันนี้ทำงานง่ายๆเลยนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามตายโดนชุบชีวิตขึ้นมา Max เอช พี จะโดนลดตาย ชุบชีวิตขึ้นมา Max เอช พี จะโดนลด หมายความว่าอะไรครับ ตายง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทุกครั้งที่ชุบมันจะตายง่ายขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งชุบยิ่งอ่อนนั่นแหละนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่ามันแก้ทางได้ด้วย blessing ที่แบบ heal ตัวเองขึ้นมาหรือเปล่านะครับ อย่างเช่น Miracle Heal อันนี้หรือเปล่า ส่วนตัวผมคิดว่าแก้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเงื่อนไขในการติดมันง่ายกว่ามาก ขอแค่ฆ่าได้เกิดขึ้นมาใหม่ Max เอช พี หลอดลดโดนลดเลยนะครับ เราจะเห็นประโยชน์การใช้งานจากคอนเทนต์แน่นอนครับแมงมุมน้ำแข็ง Ice Golem Peak นะครับคอนเทนต์ที่ฝั่งตรงข้ามชุบลูกน้องขึ้นมานะครับ หรือชุบชีวิตตัวเองขึ้นมา Master เอ่อ Blessing นี้โทษทีนะครับ ก็จะทำให้ ครั้งต่อไปที่เราจะฆ่าเขาง่ายขึ้น และแน่นอนใน Arena ด้วยนะครับ ผมว่าจะเป็น blessing ที่เด่นมากใน Arena แต่จริงๆ Legendary Blessing ทุกอันก็เด่นหมดนะครับ Life Harvest ก็เป็นหนึ่งในนั้น และอันสุดท้ายครับของสาย Divinity of War Soul Reap นะครับ เมื่อไรก็ตามที่แชมเปี้ยนที่มี blessing นี้โจมตีศัตรู นะครับ ลด เอ่อ เอช พี และลด เอช พี ศัตรูนะครับไปถึงขีดที่กำหนดไว้ใน blessing นะครับ A Reaper นะครับหรือว่ายมทูตนะครับจะออกมาแล้วทำ damage เพิ่มเติมนะครับใส่ เอช พี ที่เหลือของศัตรูนะครับสำหรับสกิลที่เป็นสกิลตีหมู่นะครับเป้าหมายแต่ละตัวจะโดนลด เอช พี เอ่อถ้าโดนลด เอช พี ไปถึงเกณฑ์ที่กำหนดก็จะโดน Reaper ตีทุกตัวเหมือนกัน หมายความว่าสกิล Reaper เนี่ยสกิลยมทูต Soul Reap เนี่ยนะครับติดกับเป้าหมายทั้งสกิลหมู่และสกิลเดี่ยว แต่ว่าแยกคิดเป็นตัวตัวนะครับ อาจจะตอนแรกอาจจะเขียนไว้ว่า ถ้าเลือดศัตรูลดโดนโดนลดถึงครึ่งหนึ่งยมทูตจะปรากฏตัวขึ้น เพราะฉะนั้นศัตรูตัวไหนที่โดนลดเลือดถึงครึ่งหนึ่งอันนี้เรื่องครึ่งหนึ่งนี่เป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะมียมทูตออกมาตีและทำ damage ใส่เลือดที่เหลือด้วยนะครับ hit การโจมตีของยมทูตเนี่ยจะทะลุ Defense นะครับ แล้วก็สกิลลดทอน damage buff ลดทอน damage ทุกชนิดนะครับ ก็เป็นสกิล last shot ดีๆ สกิลหนึ่งนั่นเองนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะดูโกงไปนะ ผมคิดว่าอาจจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ สามสิบ ไม่เกินไม่เกินไม่เกิน สามสิบ สามสิบ โกงละนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับ เลือดที่เหลือหมายความว่าตีจนตายเลยนะครับ อันนี้ฟังดูก่อนนะ เลือดที่เหลือหมายความว่าตีจนตายเลย หมายความว่าถ้าเรามีสกิลสกิลหนึ่งเราตีฝั่งตรงข้ามไป แล้วเลือดฝั่งตรงข้ามถึงเกณฑ์ที่เรากำหนดของ blessing นี้ ฝั่งตรงข้ามจะโดนยมทูตตบตายทันทีนะครับ และ hit ที่ตบตายเนี่ยทะลุ defense ทะลุสกิลทุกอย่างนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามรอดชีวิตนะครับ ใน Awaken ดาวแดงสูงๆนะ ก็จะติด True Fear ไปด้วยนะครับหนึ่ง turn นะครับ ถ้ามันรอดนะรอดด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ ติด True Fear หนึ่ง turn นะครับ ก็เป็น blessing เสริม damage อีกหนึ่งอันที่เข้ามา เป็นตัวเลือกให้กับตัว damage เลือกใช้นะครับใน หกจุดศูนย์ ที่กำลังจะเข้ามานี้นะครับ คิดว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ หก blessing ของสาย War นะครับ ก่อนที่เราจะได้พบกับ หก blessing สุดท้ายรวมเป็น ยี่สิบสี่ blessing ในเร็วๆนี้นะครับ ก็นะทิ้งคอมเมนต์ไว้แล้วกัน คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ